น้องมีปืนขายไหมมีเจ้าแบบนะแบบดีหรือแบบธรรมดาเอาอย่างดีมาเลยเอาแบบสั้นหรือแบบยาวสั้นก็ได้อัดแก๊สหรืออัดลมอัดลมเอาลูกโมหรือแมก็กกาซีนแมก็กกาซีนดำด้านหรือดำเงาดำด้านรอบแปบบ๊บเออ หมดเอาแล้วเหลือแบบไหนมั้งเนี่ยหมดทุกแบบเอาอีกตี้เอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะมีมีแตกกุญแจมือเอาเอาไหมเอามาเอาแบบเหล็กเหล็กเหลืออะไรมาเอามาหมดอะมาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วยเอาเอาน้ำน้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมาเก็บของเก็บุวยอะไรออกมา